อุ้ย งามคักแม่
ไม่ยิ้ม
<laughs> สวน มาชมสวนยาย
เก็บจักเทื่อไปนี่หั่นหน่วย
เก็บอยู่เบิดมื้อ
เก็บหลายรอบแล้ว
คันบ่เก็บเบิดมื้อมันสิสุดเฮ็ดจังซี่สิบ่
ป๊าด หน่วยยาวคัก หน่วยยาวแขน
หลายรอบแล้วก็ยังหน่วยยาวคือเก่าอยู่บ่
เออ
เป็นตาปลูกคักแน่
นิลกาฬ นิลกาฬชื่อมัน
พี่
ยาวมากเลย
เบิ่งหลานแล้วซ้ำแต่มันขวางจังซี่ล่ะนี่
มันยาว
ยาวหลาย
ยาวแน่
แยกขายหน่วยละบาท คือช่วงหมูคั่วมันหลาย แยกขายหน่วยละบาท
โอ้ย หน่วยละบาทก็สุดยอดแล้ว
ดินเป็นหยังก็แดงอยู่เด้
เอาดินสามละเบิ่งผิดผิด
นี่เพื่อน
มาถ่ายเอาทันนี่
ป๊าด มุมนี้ท่านได้เก็บดินะ
เก็บว่าจะเบิดมื้อ
เต้
เขาเจ้าก็ซื้อไปบางหัน
ป๊าด หน่วยละบาท ปลูกไว้มีจักล้านหน่วย
เออ
ธุรกิจ ธุรกิจเพิ่น
อันนี้บักแตงสิบ่
นี่บักแตง
เก็บมันสิไหวแล้วล่ะ
ตีบักแตงสิไหวแล้ว
เออ สิไหวแล้ว
ในกูว่าสิเอาไปนึ่งแซ่บ
เออ ฟังว่าเป็น
นี่ เอาให้โลหนึ่งเด้อบักแตง
โอ้ย เก็บกันซ้ำๆ นี่มื้อสุนวด
แม่ นี่แม่
อันยำมึงดูย่า ยำมึงย่ามันสิยาจักเสียดีล่ะ เออ สิยาจักเสีย เสียคือมันสิไปสวดตะโดนๆ
ตำแตงยังสิน้ำบ้างแม่
เอาหวานก็ยังพริกจิ้มนี่ล่ะ มันไม่ยาจ้าเสียมีแต่อันใดสองใบแต่ฝุ่นเข้าไปนี่เบิดมื้อมันสิไหวแล้ว
บ่สิหมักแน่เลยกินบ่หมด
เออ แล้วแต่เธอ
แฝดก็มี
โอ้ย ปุ่มหนึ่งหกปุ่มหนึ่งใหญ่เบิด นี่มันสิไหวแล้วนี่ บ่ฉีดยาเสียละ ฉีดตั้งแต่มันเกิดใหม่แต่ที่แรกเข้าไปนี่ แต่บัดเป็นหน่วยแล้วยายบ่ฉีดแนวใดยายสิบอกฉีดแต่น้ำอย่างเดียว ขมบ่
บ่
เออ อาบอยู่ ป้าฝอยอยู่
นะ เอาซ่อนในหน่วยบักถั่ว เงาครับ
นี่เก็บเบิดมื้อทำลูกมันยัง
หวานกรอบอร่อย
เก็บรถ อีหล่าอาบไป บ่อาบดิ สิ ป้าบ่ได้ป้าก็กินก่อนตัว
คนบ่อาบเด้อนะคนนั้น นี่แม่นนี่ น้ามันบ่เป็นหมา
เอา
ถ่ายหน่วยมัน
ไลฟ์สดคนนี้จน
ชมวิวยามค่ำ มาหนวดดีแต่มาถ่ายคลิปเฉย ดูกล้วย ยาวยาว ซุมในดำนิลกาฬน่ะ อันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ